สวัสดีครับ วันนี้เราจะพาไปเจาะลึกช่วงเวลาที่ต้องบอกว่าตึงเครียดที่สุดครั้งหนึ่งในประวัติศาสตร์สมัยใหม่เลย เป็นยุคที่โลกทั้งใบเนี่ยแขวนอยู่บนเส้นด้าย พร้อมจะแตกสลายได้ทุกเมื่อด้วยการกดปุ่มแค่ปุ่มเดียว เรากำลังพูดถึงยุคสงครามเย็นครับ หลายคนอาจจะนึกภาพบอกแค่ว่า เป็นการสู้กันระหว่างอเมริกากับโซเวียต แต่จริง ๆ แล้วเบื้องลึกเบื้องหลังมันซับซ้อนกว่านั้นเยอะมาก มีทั้งการจารกรรม สงครามตัวแทน แล้วก็ยังมีการแข่งขันที่เอาศักดิ์ศรีของชาติเป็นเดิมพัน อย่างการไปอวกาศด้วย
ใช่เลยค่ะ แล้วชื่อสงครามเย็นหรือ Cold War เนี่ย ก็เป็นคำที่เหมาเจาะมากนะ มันไม่ได้แปลว่าไปรบกันในที่หนาวๆ แต่เป็นคำที่จอร์จ ออร์เวลล์คนเขียนเรื่อง หนึ่งเก้าแปดสี่ เคยใช้อธิบายสภาวะที่มหาอำนาจสองขั้วเกลียดกันเข้าไส้ คืออยากจะทำลายล้างกันให้สิ้นซาก แต่ทำไม่ได้
ทำไมถึงทำไม่ได้ล่ะครับ
เพราะต่างฝ่ายต่างมีอาวุธนิวเคลียร์อยู่ในมือไงคะ มันเลยเกิดสภาวะที่น่ากลัวมาก ๆ ที่เรียกว่า mutually assured destruction หรือตัวย่อว่า เอ็ม เอ ดี
เอ็ม เอ ดี ที่แปลว่าบ้าคลั่งนั่นแหละครับ
ใช่ค่ะ บ้าสมชื่อเลย เพราะทฤษฎีมันคือ การันตีได้เลยว่าจะถูกทำลายล้างไปพร้อมกันทั้งคู่ คือถ้าคุณยิงมาฉันก็ยิงกลับทันที ไม่ต้องถาม แล้วเราก็จะล่มสลายไปด้วยกัน มันเลยไม่มีใครกล้าเริ่มก่อน ได้แต่จ้องหน้าขู่กันไปมาอยู่ในความเย็นชาแบบนั้น
อืม เป็นการคานอำนาจกันด้วยความกลัวล้วนๆเลยนะครับ แล้วสภาวะแบบนี้มันกินเวลานานถึง สี่สิบห้า ปี ตั้งแต่หลังสงครามโลกครั้งที่ สอง ปี หนึ่งเก้าสี่เจ็ด ไปจนถึงตอนที่สหภาพโซเวียตล่มสลายในปี หนึ่งเก้าเก้าหนึ่ง ลองนึกภาพดูสิครับ ว่าต้องใช้ชีวิตอยู่กับความกลัวว่าสงครามนิวเคลียร์จะปะทุขึ้นมาวันไหนก็ได้ เกือบครึ่งศตวรรษเลย
มันคงเป็นอะไรที่กดดันสุดๆเลยนะคะ
แล้วจุดเริ่มต้นของความขัดแย้งทั้งหมดนี้มันมาจากไหนครับ ในเมื่อตอนสงครามโลกครั้งที่สอง อเมริกา อังกฤษ และก็โซเวียตยังเป็นพันธมิตรกันดีอยู่เลย
เหมือนกับว่าพอศัตรูร่วมกันหมดไป ก็เลยได้เวลาหันมามองหน้ากันเอง แล้วพบว่าเราเข้ากันไม่ได้เลย รากของปัญหาจริง ๆ คือเรื่องอุดมการณ์ที่ไม่สามารถจะอยู่ร่วมโลกกันได้เลยค่ะ ฝั่งหนึ่งคือสหรัฐอเมริกา พี่ใหญ่ของค่ายประชาธิปไตยทุนนิยม ที่เชื่อในเสรีภาพการแข่งขัน อีกฝั่งคือสหภาพโซเวียต พี่ใหญ่ค่ายคอมมิวนิสต์ที่บอกว่าทุกอย่างต้องเท่าเทียมกันโดยรัฐเป็นเจ้าของทุกอย่าง
เหมือนน้ำกับน้ำมันเลยนะครับ
ใช่ค่ะ ไม่มีทางผสมกันได้จริง ๆ
แล้วจุดไหนครับที่ทำให้ความไม่ไว้ใจกันมันระเบิดออกมา
จุดแตกหักจริง ๆ คือการประชุมของผู้นำฝ่ายสัมพันธมิตรหลังสงครามจบ ทั้งที่ยาลตาและพอตสดัม ตอนนั้นผู้นำโซเวียตคือโจเซฟ สตาลิน ซึ่งเป็นคนที่หวาดระแวงมาก ๆ คือต้องเข้าใจก่อนว่าในสงครามโลกสองครั้ง รัสเซียถูกบุกจนย่อยยับทั้งสองครั้ง สตาลินเลยฝังใจว่าโซเวียตจะต้องไม่ตกอยู่ในสภาพนั้นอีก เขาต้องการสร้างสิ่งที่เรียกว่า รัฐกันชนหรือ buffer zone
รัฐกันชนหมายถึงเอาประเทศอื่นมาเป็นเหมือนเกราะป้องกันตัวเองเหรอครับ
ถูกต้องเลยค่ะ วิธีการของสตาลินก็คือ ประเทศไหนในยุโรปตะวันออกที่กองทัพแดงของโซเวียตเดินทัพผ่าน เขาจะไม่ยอมถอยทัพออกไป แต่จะเข้าควบคุมแล้วตั้งรัฐบาลคอมมิวนิสต์ที่เป็นหุ่นเชิดของตัวเองขึ้นมาแทน ทั้งในโปแลนด์ ฮังการี โรมาเนีย
อ๋อ ก็คือยึดไว้เลย
ว่างั้นก็ได้ค่ะ มันเลยกลายเป็นที่มาของวลีอมตะของวินสตันเชอร์ชิลที่บอกว่าม่านเหล็กหรือ Iron Curtain ได้ทอดตัวลงมากั้นทวีปยุโรปแล้ว แบ่งโลกเป็นสองฝั่งอย่างสมบูรณ์
แล้วจุดที่เปราะบางที่สุดของม่านเหล็กนี้ก็คือที่เยอรมนีสินะครับ
ใช่เลยค่ะ เยอรมนีเป็นเหมือนศูนย์กลางของความขัดแย้ง ในฐานะผู้แพ้สงคราม ประเทศเลยถูกแบ่งเป็นสองซีก คือเยอรมนีตะวันตกของฝ่ายประชาธิปไตย กับเยอรมนีตะวันออกของฝ่ายคอมมิวนิสต์
แต่ที่มันซับซ้อนกว่านั้นคือกรุงเบอร์ลิน
ใช่ค่ะ ที่ซับซ้อนคือกรุงเบอร์ลิน ซึ่งเป็นเมืองหลวง ดันตั้งอยู่ลึกเข้าไปในฝั่งเยอรมนีตะวันออกทั้งเมือง แต่ตัวเมืองเบอร์ลินเองก็ถูกแบ่งครึ่งเป็นเบอร์ลินตะวันตกกับตะวันออกด้วย
อ๋อ เข้าใจแล้ว
มันเลยเกิดภาพแปลกๆ คือมีเบอร์ลินตะวันตกที่เป็นเหมือนเกาะแห่งประชาธิปไตยลอยอยู่ท่ามกลางทะเลสีแดงของคอมมิวนิสต์
แค่ฟังก็รู้สึกถึงความตึงเครียดแล้ว แล้วมันก็เกือบจะระเบิดจริง ๆ ใช่ไหมครับ ในเหตุการณ์ปิดล้อมเบอร์ลิน
ใช่ค่ะ ปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบแปด สตาลินหมดความอดทน เขาอยากจะฮุบเบอร์ลินตะวันตกให้ได้ เลยสั่งปิดเส้นทางบกและทางน้ำทุกเส้นทาง
ปิดหมดเลยเหรอครับ
ปิดหมดเลยค่ะ ตัดไฟ ตัดน้ำ ตัดเสบียง กะจะบีบให้คนสองล้านกว่าคนในนั้น ยอมอดตายแล้วยกธงขาว
โหดมาก แล้วอเมริกาทำยังไงครับ จะส่งรถถังเข้าไปรบก็คงกลายเป็นสงครามโลกครั้งที่ สาม
นั่นแหละค่ะ คือจุดที่อเมริกาแสดงให้โลกเห็นถึงพลังของตัวเอง พวกเขาตอบโต้ด้วยวิธีที่ไม่มีใครคาดคิด ก็คือปฏิบัติการเบอร์ลิน Airlift หรือการลำเลียงทางอากาศครั้งใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์
ลำเลียงทางอากาศ
ใช่ค่ะ พวกเขาใช้เครื่องบินขนส่งทุกอย่างตั้งแต่อาหาร ยา นมผง ไปจนถึงถ่านหินสำหรับทำความร้อน บินไปส่งให้ชาวเบอร์ลินตะวันตกตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยเหรอครับ
ค่ะ มีข้อมูลบันทึกไว้ว่าในช่วง peak ๆเนี่ย มีเครื่องบินลงจอดที่เบอร์ลินตะวันตกทุกๆ สาม นาที
ทุก สาม นาที โห
ทำแบบนี้ต่อเนื่องกันเกือบปีเต็มๆ จนสุดท้ายสตาลินต้องเป็นฝ่ายยอมแพ้และยกเลิกการปิดล้อมไปเอง
ถือเป็นชัยชนะทางจิตวิทยาครั้งใหญ่ของฝ่ายตะวันตกเลย
ใช่เลยค่ะ
หลังจากเหตุการณ์นั้น โลกก็คงแบ่งขั้วกันชัดเจนยิ่งกว่าเดิมอีกสินะครับ
ชัดเจนแบบเป็นทางการเลย ฝั่งอเมริกาก็ไปตั้งพันธมิตรทางทหารที่เรารู้จักกันดีคือนาโต
องค์การสนธิสัญญาแอตแลนติกเหนือ
ส่วนฝ่ายโซเวียตก็ตั้ง Warsaw Pact ขึ้นมาสู้ พอมีพันธมิตรกันเป็นเรื่องเป็นราวแล้ว การแข่งขันที่น่ากลัวที่สุดก็เริ่มขึ้น นั่นคือการแข่งกันสร้างอาวุธนิวเคลียร์
หลังจากที่โซเวียตทดลองระเบิดนิวเคลียร์ของตัวเองสำเร็จในปี ห หนึ่งเก้าสี่เก้า
ถูกต้องค่ะ ทำให้โลกเข้าสู่สภาวะ เอ็ม เอ ดี อย่างเต็มตัว
แสดงว่าทั้งสองฝ่ายรู้ตัวดีว่า ถ้ากดปุ่มนิวเคลียร์เมื่อไหร่คือจบกันหมด และแบบนี้จะสู้กันยังไงล่ะครับ ในเมื่อรบกันตรงๆไม่ได้
นั่นแหละค่ะ คือที่มาของสิ่งที่เรียกว่าสงครามตัวแทนหรือ proxy war คือไหนๆเราตีกันเองไม่ได้ งั้นเราก็ไปสนับสนุนให้ลูกน้องของเราในที่อื่น ตีกันแทนดีกว่า
แล้วสมรภูมิที่ดุเดือดที่สุด ก็ดันมาอยู่ในเอเชียของเรานี่เอง เริ่มจากสงครามเกาหลีใช่ไหมครับ
ใช่เลยค่ะ พอจีนกลายเป็นคอมมิวนิสต์ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบเก้า อเมริกาก็เริ่มผวา จนเกิดทฤษฎีโดมิโนขึ้นมา
โดมิโน
คือเชื่อว่าถ้ามีประเทศหนึ่งล้มเป็นคอมมิวนิสต์ ประเทศเพื่อนบ้านก็จะล้มตามไปด้วยเป็นทอดๆ พอเกาหลีเหนือที่โซเวียตหนุนหลัง บุกเกาหลีใต้ อเมริกาก็เลยมองว่าปล่อยไว้ไม่ได้ ต้องเข้าไปช่วยเกาหลีใต้รบ
ผลลัพธ์ก็คือ ประเทศเกาหลีถูกแบ่งครึ่งที่เส้นขนานที่ สามสิบแปด มาจนถึงทุกวันนี้
ใช่ค่ะ สงครามยืดเยื้ออยู่ สาม ปี คนตายนับล้าน แล้วก็จบลงที่การแบ่งประเทศอย่างถาวร
แล้วก็มีสงครามเวียดนามที่เป็นเหมือนฝันร้ายของอเมริกาเลยนะครับ ทำไมมหาอำนาจที่มีอาวุธครบมือขนาดนั้น ถึงไปแพ้ได้ล่ะครับ
ปัจจัยมันเยอะมากค่ะ แต่มันแสดงให้เห็นข้อจำกัดของอำนาจทางการทหาร คืออเมริกาอาจจะชนะแทบทุกการรบ แต่กลับแพ้สงคราม เพราะพวกเขาไม่เข้าใจสงครามกองโจร ไม่เข้าใจการเมือง วัฒนธรรมท้องถิ่น และที่สำคัญที่สุดคือ ไม่สามารถเอาชนะหัวใจของคนเวียดนามได้
สุดท้ายก็ต้องถอนทัพกลับไปอย่างบอบช้ำ
เป็นชัยชนะครั้งใหญ่ของฝ่ายคอมมิวนิสต์ในภูมิภาคนี้เลยค่ะ
นอกจากการรบราฆ่าฟันผ่านตัวแทนแล้ว มันยังมีการแข่งขันอีกสนามที่ดุเดือดไม่แพ้กันเลย คือเรื่องศักดิ์ศรีและเทคโนโลยี ผมกำลังพูดถึงการแข่งขันไปอวกาศ หรือ Space Race
โอ้โห เรื่องนี้เป็นเหมือนหนังไซไฟเลย ในช่วงแรกต้องยอมรับว่าโซเวียตเป็นฝ่ายที่นำอยู่หลายช่วงตัวเลยนะคะ ปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบเจ็ด โซเวียตทำให้อเมริกาช็อกตาตั้ง ด้วยการส่งดาวเทียมสปุตนิกขึ้นไปโคจรรอบโลกได้สำเร็จเป็นเจ้าแรก
ซึ่งมันไม่ใช่แค่เรื่องเสียหน้านะครับ แต่มันคือความน่ากลัว เพราะเทคโนโลยีจรวดที่ส่งดาวเทียมได้ ก็แปลว่ามันสามารถติดหัวรบนิวเคลียร์ยิงข้ามทวีปมาถล่มอเมริกาได้เหมือนกัน
ถูกต้องเลยค่ะ แล้วโซเวียตก็ตอกย้ำชัยชนะไปอีก ด้วยการส่งมนุษย์คนแรกขึ้นไปอวกาศ
ยูริกาการิน
ใช่ค่ะ ยูริกาการินกลายเป็นฮีโร่ของโลกคอมมิวนิสต์ ตอนนั้นอเมริกาเสียศูนย์อย่างรุนแรงมาก จนประธานาธิบดีจอห์น เอฟ เคนเนดีต้องออกมาประกาศเป้าหมายที่ดูเหมือนจะบ้าบิ่นมากๆในตอนนั้น
ที่บอกว่าจะส่งมนุษย์ไปดวงจันทร์ให้ได้
ใช่ค่ะ ภายในทศวรรษนี้ สหรัฐอเมริกาจะส่งมนุษย์ไปเหยียบดวงจันทร์ให้ได้ ซึ่งเป็นการเดิมพันที่สูงมาก
แล้วพวกเขาก็ทำได้จริง ๆ ในปี หนึ่งพันเก้า ร้อยหกสิบเก้า กับยานอพอลโล สิบเอ็ด
ค่ะ แต่ชัยชนะของอเมริกาใน Space Race มันไม่ใช่แค่การไปถึงดวงจันทร์ก่อนนะคะ มันคือชัยชนะทางซอฟต์พาวเวอร์ที่ยิ่งใหญ่มาก ภาพของนีลอาร์มสตรองที่ถ่ายทอดสดไปทั่วโลก มันสร้างภาพลักษณ์ให้อเมริกาเป็นชาติแห่งความฝัน ความเป็นไปได้ ตรงข้ามกับโซเวียตที่ดูลึกลับและปิดกั้น
เป็นการโฆษณาชวนเชื่อที่ดีที่สุดโดยไม่ต้องพูดอะไรสักคำเลย
ว่างั้นก็ได้ค่ะ
เอาละครับ เราพูดถึงการแข่งขันกันมาเยอะ แต่มีอยู่เหตุการณ์หนึ่งที่เรียกได้ว่า โลกเกือบจะไม่รอดจริง ๆ คือแทบจะกดปุ่มกันอยู่แล้ว ผมกำลังพูดถึงวิกฤตการณ์ขีปนาวุธคิวบา ช่วยเล่าหน่อยได้ไหมครับว่ามันเฉียดฉิวขนาดไหน
ประเทศเกาะเล็ก ๆ ที่อยู่ห่างจากรัฐฟลอริดาของอเมริกาแค่ไม่กี่ร้อยกิโลเมตร เกิดการปฏิวัติแล้วกลายเป็นคอมมิวนิสต์นำโดยฟิเดล คาสโตร แล้วก็ไปจับมือเป็นพันธมิตรกับโซเวียต
ก็เลยเปิดช่องให้โซเวียตเข้ามาได้
ใช่ค่ะ ผู้นำโซเวียตตอนนั้นคือนิกิตาครุชเชฟ ก็เห็นเป็นโอกาสทองเลยแอบส่งขีปนาวุธนิวเคลียร์ไปติดตั้งไว้ที่คิวบาแบบลับๆ
เท่ากับว่าเอาปืนมาจ่อที่หน้าบ้านอเมริกาเลย
จ่อที่คอหอยเลยค่ะ เพราะขีปนาวุธพวกนั้นมีพิสัยยิงถึงเมืองสำคัญสำคัญของอเมริกาได้เกือบทั้งหมด พอเครื่องบินสอดแนมของอเมริกาถ่ายภาพฐานยิงขีปนาวุธได้เท่านั้นล่ะค่ะ โลกก็เข้าสู่ช่วงเวลา สิบสาม วันที่ตึงเครียดที่สุดในประวัติศาสตร์
สิบสาม วันที่โลกหยุดหายใจ
เคนเนดีสั่งกองทัพเรือปิดล้อมคิวบา เรือรบอเมริกากับเรือดำน้ำโซเวียตที่บรรทุกหัวรบนิวเคลียร์เผชิญหน้ากันในทะเล ทุกคนเตรียมพร้อมสำหรับสงครามโลกครั้งที่ สาม
โหฟังแล้วขนลุกเลยนะครับ แค่คิดว่าเราอยู่ห่างจากจุดจบของอารยธรรมมนุษย์ แค่การตัดสินใจของคนไม่กี่คนมันน่ากลัวมาก
ใช่ค่ะ และเหตุการณ์นี้ก็เป็นเหมือนการตบหน้าให้ทั้งสองฝ่ายตื่นว่าเกมที่เล่นกันอยู่เนี่ยมันอันตรายเกินไปแล้วจริง ๆ โชคดีที่ในท้ายที่สุดทั้งเคนเนดีและครูเชฟ ยังเจรจากันผ่านช่องทางลับได้ โซเวียตยอมถอนขีปนาวุธออกไป
แลกกับการที่อเมริกาสัญญาว่าจะไม่บุกคิวบา แล้วก็แอบไปถอนขีปนาวุธของตัวเองออกจากตุรกีอย่างเงียบๆ
ถูกต้องค่ะ วิกฤตการณ์ครั้งนี้ทำให้ทั้งสองฝ่ายเริ่มหันหน้ามาคุยกันมากขึ้น เข้าสู่ยุคที่เรียกว่าเดตอง หรือการผ่อนคลายความตึงเครียด
แต่สุดท้ายสงครามเย็นก็ยังไม่จบ จนกระทั่งโซเวียตเองนี่แหละที่เริ่มมีปัญหาจากข้างใน
ถูกต้องค่ะ ในยุค แปดสิบ สหภาพโซเวียตกำลังป่วยหนักเลย ปัญหาใหญ่ที่สุดคือเศรษฐกิจ ระบบเศรษฐกิจแบบวางแผนจากส่วนกลางมันไม่มีประสิทธิภาพแล้ว ประชาชนขาดแคลนของกินของใช้พื้นฐาน
ซ้ำร้ายยังต้องมาแบกรับค่าใช้จ่ายมหาศาลจากการส่งทหารไปรบในอัฟกานิสถาน
ที่หลายคนเรียกว่าเป็นเวียดนามของโซเวียต เศรษฐกิจของประเทศใกล้จะล้มละลายเต็มที
แล้วก็มีผู้นำคนใหม่ขึ้นมา คือมิคาเอล กอร์บาชอฟ ที่มาพร้อมกับนโยบายปฏิรูป
กอร์บาชอฟก็เลยออกนโยบายที่ดังไปทั่วโลกมาสองตัวค่ะ ตัวแรกคือ Glasnost พูดง่ายๆ คือการเปิดกว้างให้คนวิจารณ์รัฐบาลได้ มีเสรีภาพสื่อมากขึ้น
กับอีกตัวคือ Perestroika
อันนี้เน้นไปที่การปฏิรูปโครงสร้างเศรษฐกิจ พยายามนำกลไกตลาดเข้ามาใช้บ้าง เพราะของเดิมมันไปต่อไม่ไหวแล้ว
แต่ดูเหมือนว่าการปฏิรูปของเขาจะกลายเป็นดาบสองคมใช่ไหมครับ
เป็นอย่างนั้นเลยค่ะ พอเขาเปิดฝาหม้อแรงดันที่ถูกปิดตายมานานหลายสิบปี ความไม่พอใจของประชาชนที่ถูกกดทับไว้ มันก็ระเบิดออกมาพรวดเดียวเลย
ประกอบกับโศกนาฏกรรมโรงไฟฟ้านิวเคลียร์เชอร์โนบิลระเบิดในปี หนึ่งเก้าแปดหก
ใช่ค่ะ เหตุการณ์นั้นยิ่งทำให้คนเห็นความล้มเหลวและไร้ประสิทธิภาพของระบบราชการโซเวียต ประชาชนในประเทศยุโรปตะวันออกก็เริ่มกล้าที่จะลุกขึ้นมาประท้วง
จนมาถึงโมเมนต์ที่เป็นเหมือนสัญลักษณ์ของการสิ้นสุดสงครามเย็น การทลายกำแพงเบอร์ลิน
เรื่องที่เหลือเชื่อคือกำแพงเบอร์ลินล่มสลายลงเพราะความผิดพลาดค่ะ
ความผิดพลาดอะครับ
ไปที่กำแพงเป็นหมื่นเป็นแสนคน
แล้วทหารยามทำยังไงล่ะครับ
ทหารที่นั่นก็งงเป็นไก่ตาแตก ไม่มีคำสั่งอะไรมาจากเบื้องบนเลย แต่พอเห็นฝูงชนมหาศาลขนาดนั้น ก็รู้ว่าคงต้านไม่ไหว สุดท้ายเลยต้องยอมเปิดประตูกั้น ให้ผู้คนทะลักข้ามไปฝั่งตะวันตก
โอ้โห
มันคือโมเมนต์ที่พลังของประชาชน เอาชนะอำนาจรัฐได้โดยไม่มีใครคาดคิดมาก่อนเลย กำแพงที่แบ่งแยกผู้คนมา ยี่สิบแปด ปี พังทลายลงในคืนเดียว
เป็นภาพที่น่าจดจำจริง ๆ ครับ หลังจากนั้นทุกอย่างก็เกิดขึ้นเร็วมาก
เร็วเหมือนโดมิโนล้มเลยค่ะ รัฐบาลคอมมิวนิสต์ในยุโรปตะวันออกล่มสลายไปทีละประเทศ และในที่สุดวันที่ ยี่สิบห้า ธันวาคม ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเอ็ด ธงค้อนเคียวของสหภาพโซเวียต ก็ถูกเชิญลงจากยอดเสาที่เครมลินเป็นครั้งสุดท้าย
กอร์บาชอฟ ประกาศยุบสหภาพโซเวียตอย่างเป็นทางการ สงครามเย็นก็จบลงในที่สุด ถ้ามองย้อนกลับไปบทเรียนสำคัญที่สุดที่เราได้จากสงครามเย็นคืออะไรครับ
ดิฉันว่ามันคือบทเรียนราคาแพงที่แสดงให้เห็นถึงอันตรายของการยึดติดในอุดมการณ์ของตัวเองจนสุดขั้ว จนมองไม่เห็นความเป็นมนุษย์ของอีกฝ่าย มันคือการต่อสู้ทางเศรษฐกิจ เทคโนโลยีและอิทธิพลทางความคิด ที่เกือบจะพาเราทุกคนไปสู่จุดจบ
แต่มรดกของสงครามเย็นก็ยังอยู่กับเราจนถึงทุกวันนี้นะครับ ทั้งในแง่ดีและแง่ร้าย เทคโนโลยีอย่างอินเทอร์เน็ต หรือ จี พี เอส ที่เราใช้กันอยู่ทุกวันนี้ ก็มีจุดเริ่มต้นมาจากการแข่งขันในยุคสงครามเย็น
ใช่ค่ะ แต่ในขณะเดียวกัน ความขัดแย้งที่ยังคุกรุ่นอยู่ อย่างในคาบสมุทรเกาหลี ก็เป็นมรดกด้านลบที่ยังแก้ไม่ตกเหมือนกัน
อืม จริงด้วยครับ
และที่น่าสนใจก็คือ แม้สงครามเย็นในรูปแบบเดิมจะจบไปแล้ว แต่หลายคนก็มองว่าบรรยากาศความขัดแย้งระหว่างมหาอำนาจขั้วใหม่ๆในโลกปัจจุบัน ก็มีลักษณะหลายอย่างที่คล้ายคลึงกัน
คล้ายกับสงครามเย็นยุคใหม่
ใช่ค่ะ ทั้งการแข่งขันทางเทคโนโลยี การทำสงครามตัวแทนผ่านเศรษฐกิจ และการแบ่งขั้วทางความคิด
นั่นสินะครับ มันก็ชวนให้คิดจริง ๆ ว่า สุดท้ายแล้ว ประวัติศาสตร์จะซ้ำรอยหรือไม่ นี่อาจจะเป็นคำถามที่เราอยากจะทิ้งท้ายให้ทุกคนได้กลับไปขบคิดกันต่อครับ